ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยเรื่องในของ Popcoin นะครับที่เป็นเหรียญคริปโตนะในของเหรียญคนไทยเขาสร้างมานะครับก็จะเกี่ยวในของดิจิตอลหรือว่าสื่อโฆษณาต่างๆนะครับในของเหรียญนี้อะไรที่ผมมาพูดในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามแล้วนะก็จะเป็นในของตัวคลิปครั้งที่สามนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้สมัครมารับเหรียญฟรีๆจากในของตัวเหรียญ Popcoin นี้ก็อย่าลืมมาสมัครนะครับ ซึ่งในของตัวเหรียญ Popcoin นี้นะครับในเดือนหรือว่าในปีหน้านะครับ ประมาณเดือนหน้านะครับก็คือปีหน้านั่นแหละนะครับเดือนหนึ่งนะฮะ เขาจะเอามาทำการซื้อขายในกระดานเทรด Bitkub แล้วนะครับ ใครที่อยากได้รับเหรียญฟรีๆนะครับเอาไปขายเป็นเงินบาทไทยก็อย่าลืมไปสมัครกันส่วนวิธีในการสมัครในของตัวเหรียญ Popcoin นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้นะครับให้ทุกคนไปสมัครตามกันได้เลยแล้วก็ไปรับเหรียญฟรีๆนะครับ การที่ผมมาพูดในของเหรียญ Popcoin นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเหรียญ Popcoin นี้เขาแจกฟรีนะครับสำหรับใครที่สมัครใหม่ก็จะได้รับเลยหนึ่งร้อย Popcoin นะครับ ถ้าเราเก็บฟรีตอนนี้ได้นะครับก็เก็บเอาไว้นานๆพอราคาขึ้นขายก็จะได้รับเงินเยอะนะครับส่วนใครนะครับที่เรียกว่าในของตัวเหรียญ Popcoin นี้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาหาข้อมูลเล็กๆน้อยๆกันนะครับซึ่งในของเหรียญ Popcoin นี้ก็เรียกว่าเป็นเหรียญนะครับที่ใช้ในการสื่อโฆษณาต่างๆอย่างเช่นว่า มีสาม สามหัวข้อใหญ่ๆก็เราๆประมาณนี้เนาะ ในของเหรียญ Popcoin นี้นะครับก็จะพูดเป็นสามหัวข้อใหญ่ละกันนะครับก็คือหัวข้อที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในของผู้ซื้อโฆษณาหรือก็คือซื้อเหรียญ Popcoin ไปทำการโฆษณานะครับอันนี้ก็จะเป็น หัวข้อที่หนึ่งส่วนหัวข้อที่สองก็จะเป็นผู้ที่ทำ คอนเทนต์เนาะหรือว่าทำ YouTube อะไรต่างๆวิดีโอต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่สองแล้วก็หัวข้อที่สามก็จะเป็นคนที่รับชมหรือว่าคนที่รับชมวิดีโอโฆษณาต่างๆก็อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่สามก็จะเป็นสามบุคคลนะครับ ซึ่งสามบุคคลนี้นะครับก็เรียกว่าบุคคลที่ทำการซื้อเหรียญ Popcoin มาทำโฆษณานะครับและคนที่ทำคลิปใช่ไหมครับเขาเอา โฆษณามาลงในของตัวคลิปวิดีโอใช่ไหมครับและเราเป็นคนดูเนาะเราเป็นคนดูวิดีโอใช่ไหมครับเราไปดูแล้วมันมีโฆษณามานะครับ พอเราดูโฆษณานะครับแต่ถ้า มันไม่มีตัวเหรียญ Popcoin มันจะสามารถกดข้ามไปนะครับและบางครั้งมันก็จะมีในของโฆษณาหกวิใช่ไหมครับ ซึ่งโฆษณาหกวิมันจะข้ามไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็มันจะมีในของโฆษณากดข้ามได้ด้วยนะครับก็คือในของตัวเหรียญ Popcoin เนี่ยเขาจะเอามาให้ฟรีๆสำหรับคนที่ดูโฆษณา โดยการไม่ข้ามนะครับก็คือดูโฆษณาจบปุ๊บจะได้รับเหรียญ Popcoin นี้ เอาไปเลยแบบฟรีๆนะครับโดยการรับชมแค่โฆษณาโฆษณาจาก YouTube วิดีโอต่างๆนะครับจากคอนเทนต์ต่างๆนะฮะก็มีทั้งหมดราวๆประมาณนี้ส่วนรายละเอียดลึกๆก็ยังมีอีกมากมายเลยนะครับ และสำหรับคนที่ดูโฆษณาแล้วนะครับได้รับเหรียญ Popcoin มาไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับก็สามารถเอาไปขายแลกเป็นเงินบาทเอาไปซื้อสินค้าต่างๆของใช้ขนมอะไร ประมาณนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ได้ Popcoin จากการรับชมโฆษณาต่างๆนะอันนี้เป็นแนวคิดในของทางผู้พัฒนาเหรียญ Popcoin นะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งมันไม่อาจจะทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลลึกมันมีเยอะมากเลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากได้เหรียญฟรีจากในการสมัครในของตัวเว็บไซต์หรือว่าตัวเหรียญ Popcoin นี้ก็สามารถสมัครได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสมัครหรือว่าวิธีการสมัครเอาไว้ใต้คลิปแล้วก็ ลิงก์เว็บไซต์ไปสมัครให้นะครับก็สมัครปุ๊บก็จะได้รับหนึ่งร้อย Popcoin นะครับแต่เรายังไม่ได้รับทันทีนะต้องรอวันที่เขาเอามา ทำการเทรดในของกระดานเทรด Bitkub ก่อนนะครับก็เรียกว่าน่าจะเป็นในของเดือน มกราคมวันที่สิบเอ็ดนะครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ซึ่งในใครที่อยากรู้ว่าในของตัวเหรียญ Popcoin นี้ทำอะไรได้บ้างก็มาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับโดยที่เพจในของ Popcoin นี้นะอันนี้ผมไม่ได้ สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นนะครับนะ ก็มาพูดเอาไว้สำหรับใครที่อยากได้เหรียญ Popcoin ฟรีๆก็อย่าลืมมารับกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะใครที่ ยังไม่ทันนะครับข่าวสารรับเหรียญ Popcoin ฟรีก็มารับแล้วกันวันนี้ก็มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามละ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ